ไปต่อกันที่เรื่องเหตุระทึกของพี่พชร์อานนท์กันบ้าง
ใช่นะฮะต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้มีการแชร์คลิปนี้กันเยอะนะฮะเป็นคลิป
อ่า
กล้องหน้ารถเนี่ยแหละฮะแล้วสังเกตคือฟังจากในคลิปแล้วแหละคือได้ยินเสียงเป็นเสียงการสนทนาระหว่างคนขับรถกับเสียงของพี่พชร์อานนท์นะฮะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยแหละฮะมันก็จะเกิดขึ้นคือแบบเขาเจอคนหัวร้อนบนท้องถนนนะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ คือว่า นึกภาพออกไหมคุณเต้ยถ้าจุดที่ว่าเราจะมาจากไอ้เส้นเลียบทางด่วน
เออเส้นไอ้นี้
เส้นเลียบทางด่วน
อันนี้มันจะเส้นออก
ไม่เรามาเส้นเลียบทางด่วนที่เราจะเข้ามาเมงจ่ายเข้ามาเมงจ่ายแล้วก็เราก็จะมีเลี้ยวซ้ายมาใช่ไหมฮะที่จะเบี่ยงซ้ายมาที่จะมาเส้นเนี้ยที่มุ่งตรงไปจะเป็นอสมทแล้วก็
เออ ใช่ ใช่เลี้ยวซ้ายก็ไปออกถนนพระรามเก้าได้เลี้ยวขวาไปออกตรงศูนย์วัฒนธรรม
ไปรัชดา ใช่นั่นแหละฮะต้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละฮะที่สี่แยกเมงสายตัดมาที่เส้นนี้แหละฮะเขาชื่อว่าเส้น
เส้นคู่ขนาน
มันชื่อเส้นเทียนร่วมมิตรถนนเส้นเทียนร่วมมิตรนี่แหละฮะซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือพี่โพสอ่ะเป็นคันที่3ก็คือจะมีรถเบนซ์สีเทาคันนี้แหละฮะจอดติดตรงไฟแดงนั่นแล้วก็มีสีบอลต่อมาแล้วพี่โพสอ่ะเป็นคันที่3แล้วปรากฏว่าตรง
อ่า
มันไม่ต้องหยุดไฟแดงไงฮะแต่ปรากฏว่าคันนี้เขาหยุดไฟแดงแล้วก็คันข้างหลังอ่ะเขาก็บีบแตรกันมาบีบแตรกันมาเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้เขาเนี้ยเขาก็รู้สึกไม่โอเคที่แบบโดนบีบแตรไล่นะฮะ
อ่า
เขาก็เลยจอดรถอย่างที่เห็นนี้เลยจอดรถตรงนี้เลย
อืม อ๋อคือตอนแรกเขาอยู่คันหน้าคันซ้ายเนี่ยอยู่คันหน้าสุด
เขาอยู่คันหน้า
แล้วจอดติดไฟแดงซึ่งเลนเขาอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าเลนนั้นน่ะมันเป็นเลนแบบซ้ายผ่านตลอด แล้วก็มีรถข้างหลังบีบแตรไล่กันเยอะ
ใช่
รวมถึงพี่พจน์ด้วยไหม
พี่โบทด้วยนะฮะอ่ะก็เนี่ยแหละฮะก็คือคันนี้ก็เลยจอดข้างทางแล้วก็เปิดกระจกลงมาด่าคันบอลเนี่ยซึ่งอยู่หน้าคันพี่พศอ่ะก็โดนก่อนนะโดนด่าก่อนครั้งแรกนะฮะแต่ไม่รู้ว่า
อ่า
ยังไงเขาถึงเปลี่ยนเป้ามาเป็นคันพี่พศต่อนะฮะคันเหมือนด่าคันบอลแล้วแล้วก็ด่าคันพี่พศต่อเหมือนแบบไม่โอเคกับทุกคนที่แบบอันนี้หรือเปล่ามาบีบแตรไล่เขาหรือเปล่าเนี่ยแหละฮะ
เขาก็ขับไป เออ อ่า แล้วนี่ก็มาดักจอดเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็เนี่ยเบรกจึ๊กจึ๊กแล้วก็บอกให้ออกมา
อ่ะไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าฮะ
เราแทรกมาเลยไหมนะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันติด อันนี้มันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะจ๊ะ
มันไม่รู้เรื่องเหรอ
เมาเหรอ
ไอ้นี่เหรอรถคันไหนเมา
อีเบนซ์เมา
มันโดนบีบไล่เหรอ
ใช่
ใครบีบมัน
ทั้งคันหลัง
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยเมา
ขับโอ้ยแต่ละอ๋อไอ้คันนี้ไปบีบมันหรือเปล่า
อุ้ย ไม่คันหลังคันนี้คันเราก็บีบคันหลังก็บีบเป็นอะไรของมัน
เนี่ยมันไปดักเนี่ยดูดิ
ขอให้คันหลังเป็นคนจริง
เอ้า อะไรไอ้น้ำไปบีบทำไม
ไม่
ปล่อยมันไปบอกเราไม่ได้บีบก็จบ
มันเมื่อกี้มันแทรกเรา
เห็นไหมกูบอกแล้ว บอกไม่ได้บีบไอ้น้ำบอกไม่ได้บีบ
เมื่อกี้ซ้ายผ่านตลอดนะพี่
ไม่ต้องไอ้น้ำไปเลย เห็นไหมกูบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องอะไรเราก็ไปของเราเฉยๆ ไอ้น้ำอย่าไปยุ่งกับมันเอ้ย
ไม่นะไม่ได้อยู่
เราไม่ได้บีบมึงก็พูดไปซิรถคันหลังมันบีบปิดล็อกรถ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกรถไอ้น้ำ
ล็อกมันล็อกอยู่แล้วพี่พศมันล็อกอยู่แล้ว
พอแล้วพอแล้วไปแล้วไอ้น้ำไปไม่ต้องไปยุ่งกับมัน บอกไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ไม่แล้วให้ทำไงดี
ก็ไปสิเราก็ไปของเรา เออ อะไรของมันเนี่ย เราก็บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา
เออพอดีมีคนมีรถเบนซ์มาตัดหน้าฮะแล้วก็พยายามจะหาเรื่อง
มาตัดหน้ามากวนหาเรื่องเนี่ยลงมาแล้ว
เนี่ยฮะลงมาฮะ
ไอ้น้ำไปเลยไปเลย
ตอนนี้ถ่ายวิดีโอแล้ว
ไปเลย
ใช่ฮะเป็นรถเก๋งเนี่ยฮะเขาเนี่ยทำร้ายอยู่
ไม่ได้ ไปเลย
เออเดี๋ยว
ไม่บอกเขาเลยเนี่ย
แยกอันนี้แยกอะไรนะ
เออ
จากในคลิปนะฮะก็เห็นได้ยิน กลัวมากเหมือนกันนะฮะบอกไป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 ให้ล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องบอกว่าคู่กรณีก็ถือว่า เขาก็หัวร้อนอยู่เหมือนกันนะถึงกับมาจอดขวางกลางสามแยกเลยนะฮะ
ดัก 3 ครั้งเลยนะ
ใช่ก็มา
มีความผิดไหมอะอย่างเงี้ย
โอ้โหมีความผิดสิ
แต่ไม่มีป้ายทะเบียนนี่
ใช่เป็นรถเบนซ์นะฮะสีเทาไม่มีป้ายทะเบียนนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า เหตุการณ์ก็คือโอ้โหดูแบบ เขาดูแบบกลางจริงๆอย่างที่บอกก็คือเนี่ยเขาอุตส่าห์หลบแล้วก็ยังมาจอดขวางเขาอีกนะฮะแต่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสได้วิดีโอคอลคุยกับพี่พจน์นะฮะพี่พจน์ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสารภาพเลยว่าตัวเองกลัวมากนะฮะเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะช่วงบ่าย 3 กว่า
คนขับรถเนี่ยก็ขับตรงมาเพื่อที่จะออกเส้นรัชดาพอถึงจุดเกิดเหตุอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับตัดมาแหม่งจ่ายเนี่ยก็เกิดเหตุขึ้นซึ่งพี่พจน์ก็บอกว่าตอนนั้นนะให้ลูกน้องขับออกไปเพราะไม่อยากมีเรื่องมีราวตัวเองเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงแต่เห็นพฤติกรรมคู่กรณีเนี่ยที่กร่างมากและยังลงมาทุบกระจกด้านคนขับก็อีกก็เลยกลัวสั่งให้คนขับอาศัยจังหวะที่ไม่มีรถมาด้านขวาเนี่ยหักหนีขับออกไปเลยเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่ป้อมยามแยกตรงข้ามเดอะสตรีทนะฮะ
ซึ่งจากคลิปที่เราเห็นใช่ไหมฮะที่เขามาจอดขวางตรงแยกตรงนี้นะฮะซึ่ง พี่พจน์บอกว่าบอกให้คนขับเนี่ยชิดขวาไปเพราะว่าด้านขวาไม่มีรถมาพอดีเขาก็เลยหักขวาแล้วก็มุ่งตรงไปที่จะออกรัชดาใช่ไหมฮะซึ่งตรงจุดนั้นนะมีป้อมตำรวจอยู่เขาก็เลยไปหาป้อมตำรวจตรงนั้นนะฮะแล้วก็ดักรอว่ารถคู่กรณีจะมาไหมแต่ปรากฏว่าอ๋อเขาไม่ออกมาทางนี้เขามุ่งหน้าไปทางเส้นพระราม
พระรามเก้า
9 แทนนะฮะซึ่งพี่พจน์ก็บอกว่าหลังจาก คือรอแล้วอยู่ที่ป้อมตำรวจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแต่คือคู่กรณีไม่มาเขาก็ได้ตัดสินใจนะฮะเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สน.
ห้วยขวาง
ห้วยขวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพี่พจน์ก็ยืนยันนะฮะว่าคนขับรถของพี่พจน์ไม่ได้ผิดเพราะว่าการบีบแตรไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายและที่สำคัญคือตรงจุดนั้นน่ะมันก็มีป้ายติดอยู่ว่าเลนซ้ายผ่านตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโชคดีด้วยนะฮะที่มีกล้องหน้ารถที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะฮะเขาก็บอกว่า รถก็ถูกทำลายได้รับความเสียหายก็คือเขามาทุบกระจกรถฝั่งที่คนขับเนี่ยแหละฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่พจน์กันหน่อยครับ
ล็อก
กลัวไงไม่เคยเห็นแต่ในทีวีแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม อือฮึ
พอเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็เลยแบบโวยวายไงพี่ก็เลยแบบกลัวแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเธอก็รู้นิสัยพี่
อืม อืม
แต่สมัยนี้พี่ไม่อยากมีเรื่องไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยคือพี่รู้ว่าอะไรที่มันยอมได้ก็ยอมไปเถอะแต่ถ้าเขาเจอคนที่หัวร้อนเหมือนเขาหรือว่าเจอคนที่เด็ดกว่าเขาอ่ะที่เอาเรื่องมากกว่าเขาอ่ะพี่ว่าเขาเสร็จแน่ท้ายเขาจอดรอไอ้รถคันสีเงินน่ะ
อืม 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 อืม
แล้วเขาก็ทะเลาะกันก่อน
อืม
แล้วรู้สึกว่าคันสีเงินอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้บีบมั้งรถพี่บีบอ้าวก็บีบแต่ก็เตือนมึงว่าตรงนี้มันทางตรงมันตรงไม่ได้
อืมอืม อืมอืม
ไม่ต้องมารอไฟแดง
อืม
เพราะข้างหลังเขาก็ไล่มาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งการบีบแต่มันก็ไม่ผิดกฎหมายนะเพราะเราบีบให้เขาไป
อืม อืม
เราเตือนให้เขาไปไม่ใช่ว่าบีบจะไปกวนประสาทเขา
อืม
แล้วพี่ไม่เห็นรถเขาด้วยแล้วสุดท้ายเขามาขับรถสวิสวัสดปาดหน้าคันนั้นทีปาดหน้าคันนี้ทีปาดหน้าคนนู้นทีปาดหน้ารถพี่ไม่ได้เขาทำไม่ได้มันผิดกฎหมายแล้วคุณมากลางมาด่าผมมาทุบรถผมอีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกลัวพี่ไม่อยากมีปัญหาไงเธอเพราะว่าถ้าสมมติพี่ลงไปพี่ก็กระโดดถีบแน่เพราะว่าเธอก็รู้นิสัยพี่ไม่อยากยุ่งอ่ะ
อืมอืม อืม
ไม่อยากไปแลกอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียงไงถ้าเราไปแลกแล้วมันอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็เสียดายถูกต้องมาเสียดาย
อืม
เราก็ไม่แลกดีกว่าเราก็พยายามบอกให้คนขับรถไปบอกให้ฟังเสร็จไป
อืม
แล้วก็บอกว่าให้โทรศัพท์เรียกตำรวจ
อืม
ตอนนั้นพี่แบบนั้นมากกว่าไม่ได้แบบว่า
บอกไม่ได้บีบ
หัวร้อนตามเขาว่าก็อยากเตือนสติคนที่ขับรถท้องถนนน่ะ
อ่า
ไม่ว่าเราจะขับรถดีแค่ไหนขับรถเรียบร้อยแค่ไหนน้องก็จะไปเจอไอ้คนขับรถก็จะไปเจอไอ้คนประเภทเนี้ยคนอันธพาลคนกลางไปทั่วอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
น้องก็จะไปเจอเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้ว่าน้องติดกล้องหน้ารถเลย
อืม
ติดทั้งหน้ารถและหลังรถเลยแล้วเวลามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
ไอ้กล้องพวกนี้มันจะช่วยเราได้ก็เหมือนพี่อ่ะกล้องช่วยได้หมดเพราะกล้องจับตั้งแต่
อ่า
ล็อกมันล็อกอยู่แล้วรถมันล็อกอยู่แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเห็นเขาไปอันธพาลรถคันอื่น
อืม
ก่อนที่จะมาอันธพาลรถพี่ก็ถ้าตอนนี้ก็ไปแจ้งความนะที่สน.ห้วยขวาง
อืม อืม
นะทางตำรวจเขาก็ให้ความร่วมมือดีคือไปแจ้งความไว้ก่อน
ทำไง
คือเพราะเรากลัวไงเพราะเราอยู่ในที่สว่างเขาอยู่ในที่มืด
ครับ
เราก็ไปแจ้งความเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปใส่ร้ายเขาอะไรอย่างนั้นแต่เราก็มีหลักฐานแน่นถึงได้ไปแจ้งความ
อืม อืม
ว่าเราไม่ได้ไป อวดอ้างอะไรใส่เขาเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่อยู่ในรถ
อือฮึ
มีคนมีรถเบนซ์มาตัดหน้า
อ่าฮะ
เขาไม่รู้ว่าพจน์อานนท์อยู่ในรถเพราะว่าคนขับพี่จะเป็นคนจัดการทั้งหมด
แต่ว่าพยายามเข้าหา ตอนนี้ถ่าย
แล้วเราก็ไปแจ้งความไปบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรหรือ
อืม
ใช่เป็นรถเก๋งไง
คนมาบอกว่าเราไป
เนี่ยทำไลฟ์อยู่
เบ่งไปอวดอะไรน่ะก็
เดี๋ยว
กันไว้ก่อน
อืม
แยกอันนี้แยกอะไรนะ
นะฮะ ก็นี่แหละขับราอย่าหัวร้อน
ก็ มันช่วงร้อนด้วยหรือเปล่าช่วงนี้อากาศร้อนไงก็เลยทำให้ร้อนกันไปหงุดหงิด
อาจจะหงุดหงิดใจอยู่ไงพอมีบีบแตรไล่เนี่ยก็เลยแบบเข้าใจอารมณ์นะ
เข้าใจอารมณ์ว่า
คือแบบบางทีขับรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วโดนบีบแตรไล่เฮ้ยอะไรวะแต่อันเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกกูไม่รู้นี่ว่ามันโดนตรงตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเข้าใจรถคันหลังเขาด้วย
แต่คันหลังก็คืออาจจะต้องบีบมากันเป็นทอดๆไงเขาเข้าใจว่าช่องซ้ายเนี่ยคือมันตรงอะไรอย่างงี้ก็คือจะสามารถทำเวลาได้ในช่วงนั้นนะฮะแต่ก็กลายมาเป็นเรื่องเป็นราวกันเชื่อว่าหลังจากเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแหละฮะหลายคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยยังไงกันนะฮะอ่ะ
เออ อืม
บีบแตรดีแล้วค่ะไม่งั้นคันหลังก็ชนตูดอย่างนี้บางคนก็บอกน่ากลัวนะฮะนี่ก็บอกว่าเนี่ยอยากให้ตำรวจรีบจับมาให้ได้
เออคิดว่าตามตัวได้ไหม
หน้าก็เห็นในคลิปอยากรู้ว่าคนขับเบนซ์จะให้เหตุผลว่าอะไร
ป้ายทะเบียนไม่มีด้วยนะ
นะฮะ ใช่
อันนี้ก็ผิดนะผิดกฎหมายนะข้อหนึ่งนะ
อ่ะนี่แหละฮะก็เหตุการณ์อย่างนี้นะฮะถือว่าพี่พจน์ก็โอเคนะที่ไม่ลงไปแบบทะเลาะวิวาทกันกลางท้องถนนนะฮะก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะฮะ
เออ เออ แต่อยากรู้เหมือนกันนะสมมุติว่าถ้าแบบเขาเปิดมารู้ว่าเป็นพี่พจน์อานนท์จะทำไงจะตบหรือเปล่าหรือจะต่อยป่ะ
อ๋อจังหวะนั้นก็ไม่สนใจหรอกฮะก็น่าจะมีเรื่องกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ใส่เลยป่ะ เออ
อ่ะ ก็ขับรถขับราก็มีน้ำใจให้กันนะฮะอะไรนิดอะไรหน่อยให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย